ครับพี่น้องสาย เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแท่งครับ เอฟ ซี ป๋าอำนาจครับมื้อนี้เลิกจากงานแล้วครับเฮ็ดฉากเข้าครัวครับพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวกิน หลังจากที่ว่ากับข้าวเฮาโอ้ยมันหยอมมันหน่อยนะครับมื้อนี้ไปเลยไปซื้อปลาให้ลูกน้องพาไปซื้อปลาครับ
ยัง
แมวแมวแมวครับแมวมา
มาต่อมาปาก
เอาห่อข้าวไปกินแล้วโอ้ย
เป็นย่างเลย เป็นย่างเลย
อืม
ว่ายังไง
ต้องวนจะย่างเหลืออยู่ ตั้งจะไปหากินไปดีแค่ตีสองตีสามก็ไปหาอย่างกินแล้ว
เอาไปเรียบหวานว่ะ
ต้มน้ำน้ำข้นเนาะ
ภาคไปเลย ภาคไปใช่ไหม ภาคทั้งหมด
เอามาบุกหลังห้างครับพี่น้อง หลังห้างต้มปลาครับต้มปลานิ่มไงซื้อมาเนี่ยสามโลไปเลยครับให้ลูกน้องกินโว้ยเอาใส่มัน
ใส่มันเลยนั่นล่ะ
บ่ได้ใส่เด้ต้องอ๋อเอาออกมันสิขม
นี่หันไหม โอ้โหมันเอาออกให้แล้ว
แยกออก โอ้ยขมอีหลีแยกออก
เราก็ใส่กับเดี๋ยวมันก็ยังเห็นตอนใส่กัน
เออแยกแยกออกแยกออกเออเอาขัวไปเป็นไปขัวอู้อู้ไปเป็นแก้วก็ได้
เอาก็สั่งเอาตอนเนี่ย
มัน
มันบ่มีอ่ะ
บ่มีล่ะ
น่ะ
เออพี่น้องนั่นล่ะกินรสเอาน้ำไป
เอาซื้อกระปุนมากินกับ ไม่น่า
พี่ครับต้มปลานิ่มครับ พี่น้องเพิ่มไฟขึ้นอีกในช่างหน่อย
อันนี้เขาคือบ่มี ถ้าพี่คนเขาคือบ่มี
นี่ครับพี่กันเด้อครับพี่เกียร์
เออเอาละตอนนี้ละ
สุดเราบอกเอาอีกก็น้อย
แมนแมนเอาละเอาละ
พี่น้องฉากตอนนี้โครงสร้างแล้วประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับอีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้อครับเฮ้อไปก่อน
วันนี้มีทางอยู่นะครับไปเลย
กำลังสีเดือดแล้วครับเดือดใส่ปลาแยกออกแน่แยกออกออก
ฮะ
ใส่ปรุงปรุงเขาอ่ะแยกออกเลย
โอ้เอาออกแล้วนี่แล้วออกไหนนี่ไง
แยกออกแยกออกเดี๋ยวลืมเท
มันดีๆเลยเขาแยกออกเลยเลย
ก็ไม่เอาก็นั่นแหละก็ดีๆอยู่เข้าใจอยู่แต่ว่าเอาไว้
โอ้ แต่เนี่ยมันบกขมเขายังเห็นมันขมนะ
อืมมันไม่คือคนละอย่างกินอยู่แต่ว่าที่เฮ็ดที่อ๋อจะอ๋อ
ว่ากับพ่อกระเทินแล้วหน่อยเนาะเอ้า
แต่อยู่ดอก
แยกไปอันนี้คนอยู่ไหนเนี่ยคนนั้นอยู่ไหนเอาล่างอยู่ตรงไหน
เอาก็ต้องลองนี่ก็ได้เด้อว่าเป็นหยังฝากติดตามซอยเชียร์ซอยแช่ซอยดันป้านานให้ฮอดแสนซับเร็วๆเลยครับสิมีหยังมาให้เลี้ยงทีมงานอีกเทียนึง <laughs> ว่าเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวไปแล้วครับฉลองครบหนึ่งหมื่นซับครับผมว่าหมื่นซับโคไปดูครับ
หรือใครสนใจอยากมี
ปลาไป
หรือใครสนใจก็มีงบมาสนับสนุนกับมีมากได้บ่
ปลาไปเท่าได้ก็ ได้ได้ได้ปลาไปปลาไป เกือบ
เราไม่กินน้ำได้
ก็ไงเกือบสองหมื่นซับแล้วครับเดี๋ยวนี้ หมื่นไปปลายแล้วครับพี่น้อง
แซ่บไปไหนชิมเลยไป
ชิมดูชิมดู อืม อืม อ่ะเอะเอะ เอาเครื่องดื่มเขาบอกมานำเราดื่ม
บ่ส่ง ได้มาถามมันเนาะ
เฮ้ยน้ำมะขามเปียกมันยังไม่ออก ถ้ามันเดือดแล้วเอาใส่เลย เดือดให้มันเดือดบุกๆก่อน
อย่าพาครับแป๊บนึงเครื่องมันยังบ่แป๊บนึง
เออให้มันเดือดพร้อมกันนั่นแหละ เอาถ้ามันเดือดบุกๆเอาใส่เลย ใส่เลยไม่ไหวแล้ว พี่น้องต้มปลา
อุ้ยเครื่องมันยังบ่ออก
สูตรปลาเอ้าก็มันจะเข้าออกพร้อมกันนั่นแหละ
ปลาสิสุกก่อนเลยเครื่องออก
เฮ้ย
หิวติเด่น
เอาไม่หิวจะทำเลยพี่น้อง
เป็นแซ่บบ่มาใส่หมอกันเพิ่นเดี๋ยวปลาลงเนาะใส่เพิ่นเบิ่งโอ้
ครับ เอาเอา ตั้งใจมาจับไอ้นี่ให้ป๋าหน่อยดิ
เอาลงเลยวะ
เอาลงเลยครับลงเลย
รอทำไมใช่ไหม
ครับปลานิ่นซื้อมามาหันสามโลครับ
เจ้าบาทครับ
สามร้อยสองร้อยเก้าสิบห้าบาท
อีกสองร้อยไปใส่สัน
เอา หมดแล้วสองร้อย
หมดแล้ว ก็มีความหาร้อยอีกสองร้อยไปเลย
โอ้ยล้างปลาออกมาเนาะบอก
ออกมันยังครับสามน้ำ
เมื่อวาน เขาต้องล้างครีบดำๆออกจำไว้โอ้ยไม่รู้จักความเลย
อุ้ยไม่เป็นไรครับ
พี่น้อง
ปลากันสมมติว่าเขาไปกินอยู่อัน น้ำมัน เขาสาป่าเขาต้องล้างบ่เขาบ่มีน้ำเขาบ่ล้างอะไรล่ะ
บ่ล้างจะว่าเราต้องเฮ็ดกินเราก็ต้องสะอาดสะอ้านแน่นะจักหน่อยเนาะ พี่น้องครับ เอาอะไรมาเนียงๆมันลงดินี่ไงตะปี
อะไร
อืม
แล้วนี่ไงทัพพีน่ะเบิ้งเบิ้ง
นั่นไงโอ้นู่น
เขามีแล้ว
เด็กๆมันลงหน่อย พี่น้องครับ
น้ำมันน้อยเกินไปไหมไม่ต้องหรอกเนาะ
ผู้อายุบอยเดี๋ยวน้ำมันออก เนกมันลงอย่าไปคนเดี๋ยวมันจะคาวโอ้ย เออเนกเนกไป เออ อู้ยจะแซ่บพอพี่น้อง ซิมซิม
ว้ายสิบจะได้หกเอาลงหาบอก
<laughs>
ปานที่พวกหูจักอะไรเชฟเก่าดินี่
เก็บแต่ก่อนไปเฮ็ดหยังมากก่อน
เชฟครับเชฟโรงแรม
แต่ก่อน ติ
เซ็นทรัล อุดรธานี
อีหลีเนี่ย
แมนไปกวดไปกวดเรื่องของกวดซื้อ <laughs> บ่เฮ็ดหยัง
โอ้
อ๋อคู่พักรักจำละ
อืม
แต่ว่าสูตรลาบลาบปลามันน่าจะใส่เลยดิไปลาบไปเถาอยู่ทั้งบ้านกินโอ้ยเพิ่นแซ่บคือหยังเนี่ย
ตูดตูดมาอีกดิ
ที่ว่าเฮาผัดใส่อันนั้นไหมที่ว่าเฮาผัดใส่กระเทียมไหม
อืม เออสูตรลาบพัดลาบปานบ่
แม่นโอ้บ่ได้บ่ได้โอ้เพิ่นแซ่บคือหยังนี่ผมบ่เคยกินแบบนั้น
แม่เฒ่า แม่เฒ่า ย่อดากดมเลยใช่ไหม้
โอ
โอ้ยบอกพริกมันไม่เผ็ด
มันต้องคั่วก่อนนะ
แค่เลาะแค่เลาะ ป๋าป๋าบอกหน่อยอันนี้นี่ตักตักเอาบักพริก
โอ้ยอย่าเอามาใส่มันมัน
ไม่ใช่เอาแต่บักพริก ตักมาเออเขาไม่กินหรอก นี่เอาใส่เนี่ย
แล้วปกติก็มีเลยเหรอ
เออ
ไม่เอาไปพริกอันนี้เขาทอดแล้วมันจะหอม เชื่อป๋าเถอะ พี่น้อง เดี๋ยวนี้กำลังเห็ด ติดตามทางคุณเป็นอะไรเนาะสาวหน่อยแล้วเพื่อนโจ้ โคตรหูเลยเอาเอาไปแล้วไปแล้วเอาไปเอามันยังไง เดือดบุกๆแล้วเออนั่นแหละเอาไปเทลงเขียงเลยทีนี้แล้วก็หั่นมาใส่
มันสิตกบ่คือเกษตรสมบูรณ์
เอามาเยอะๆเลย
คือว่าบ่เหลือแล้ววะ
เขาบอกว่าตกอยู่แต่ไม่รู้หายตกหรือยัง
ตกบ่ อ๋อ โอ้ยมันก็ยามฝนอยู่เนาะ
ครับ
เดินทางสองโมงเช้าเนี่ย
ฮะ
เดินทางสองโมงเช้า
พรุ่งไหน โอ้ยทำไมถึงเร็วจังอะ ทำไมไม่ให้เตรียมตัวมั่งอะ
ระวังใจร้อน
โอ้ย แกจะไปไหมล่ะแม่น่ะ โอ้
เอารถไปสองคัน
โอ้
โอ้ย
พี่น้อง
ผู้เอาคือบ่เอาคนอุดรไปเอา
ไม่ไม่
บ่บ่
ก็รอ
ไม่ต้องไปหรอก
ก็รอด้วย
กำลังเดือดบุกๆครับโอ้พี่น้องกันใส่ผักกระแยงเนาะ
โอ้ยแม่นอีหลี
มีผักกระแยงวะเน็ต มีผักมีผักกระแยงไหม
มีแล้ว
ซื้อมาไว้ไหม หั่นนะใส่หั่นเลย หั่นแบบที่เขาหั่นเนื้อน่ะ
ในผักกระแยงนี่แซ่บคักวะ
ต้มปลา มันมันแซ่บก็สูตรนั่น พวกเมนูอีก
ตอนนี้
อืมไปซื้อมาจากตลาดครับ
เจ็บตัวพี่น้องเพื่ออะไรหลังโดมเนี่ย
โว้ย ไม่มีแห
แค่นี้วะล่ะ
แหไม่มีกินไม่ได้หรอกพ่อสงกรานต์เขาหวง กินไม่ได้หรอกครับ
เมื่อนั้นเอาแห่ไปโอ้ยขาดซ้ำซื้อมาใหม่
ตัวใหญ่ไร นี่บ่
สิบศอกไปขาดอยู่พูน
โอ
ก้ลางน้ำพูนนะ
อืม
ซื้อมาใหม่ๆ
ว่า
ไม่
เลย
เป็นตึกอยู่ในสาย
ว่ากันหรอก ครับผมเบิ้งพี่น้อง เบิ้งความเดือดแล้วโอ้ย เป็นแต่แซ่บครับ เอาเอาดูดิ เอาถ่ายหน้าปกดิ เออ โอ้
ไม่เห็นเป็นแล้วที่มีการไทยนะพกความหมดเลย